สวัสดีครับก่อน สวัสดีเร็ว
สวัสดีครับ ยกมือสวัสดีครับ
ทำอะไรครับ ฮะ
มาเที่ยวทุ่งนาครับ
ทำอะไรได้ขี่ช้างตัวดำดำ
แต่เม็ด
โอ้ สบายจนมานามาหาปลา ไม่มีปลา เดินตามคะนา จะให้เดินก็กลัวมดกัด มดเยอะ
ตาก็เดิบ
ชอบนักมาทุ่งนา เดิน ชอบหาปลา ชอบมานา
โอ้ ពីដើមគេបនត្រេះជ្រោកមានតែស្មៅលិចហ្នឹង ភ្នំទៅ លើមកកាត់ត្រេះ បើអីហូរទៅក្នុង វាបាត់លិច វាទៅខាងរឿង
โอ้ ลงจากช้างแล้ว
มึงกรอง មកកាបធ្លាក់ដាក់លោ មានប្រូឡាទេ ត្រូវមានបានណា อย่าลง อย่าเดิน อย่าลง เดิน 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 เหยียบตรงนี้นะครับ ข้ามปึ๊ด ข้ามเลยปึ๊ด เออ เนี่ย